สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำข้าวผัดเบคอนรมควันไส้กรอกกันนะครับ เรามา ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ จะมีข้าว แล้วก็มีไข่นะครับ แล้วก็ มีเบคอนรมควัน แล้วก็มีไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีน้
น้ำตาลค่ะ
ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึง จะได้กลมกล่อม
ใช่ แล้วก็มีมะเขือเทศกับแครอทนะครับ
แครอทให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่นะคะมะเขือเทศแครอทซอยเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เรามาเริ่มกันเลย
มา
ใส่อะไรก่อนคะ
ใส่เบคอนรมควันครับ
ให้เพื่อนๆดูนิดนึง เบคอนคืออันนี้เราซื้อมา มันจะมีติดมันนะคะ ตัวนี้ลมควันจะมีติดมันนิดนึง มีความหอมกลิ่นลมควันเนาะเราก็ใส่ลงไปอันดับแรกเลยค่ะ <laughs> เอาอันนี้ เราก็จะทำการ ผัดเพื่อให้น้ำมันเขาออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ กินจะได้หอม
ใช่ ผัดไปแป๊บนึงให้น้ำมันจากเบคอนนี้ออกมา จะได้ความหอม เราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเนาะ
เพราะว่าเบคอนเขามีลมแบบ มีน้ำมันอยู่แล้ว น้ำมันของเบคอน
เราจะเจียวไปแป๊บนึงเนาะให้น้ำมันเขาออกนะคะ
เริ่มได้ละ
เราชอบความกรอบไหมชอบเบคอนกรอบไหม
ชอบ ครับ
ถ้าชอบกรอบเราก็เจียวให้เขากรอบเลย น้ำมันเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ
พอละ
เอาแล้วเหรอคะไม่เอากรอบกว่านี้แล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ใส่กระเทียมลงไป นี่เป็นกระเทียมไปบุกเรียบร้อยแล้ว หอมจังเลยอ่ะ โอ้หอมกระเทียมด้วย ต่อไปใส่อะไรดีคะ
ต่อไปใส่ ข้าวก่อนไหม
เดี๋ยวข้าวค่อยใส่ทีหลังเลยใส่อะไรก่อนดี
ใส่ไส้กรอก
ไส้กรอกถูกต้อง ไส้กรอกอันนี้เป็นไส้กรอกหนังกรอบ
ให้ไส้กรอกมันกรอบกัน
ใช่ไส้กรอกเริ่ม หนังเขาจะตึงๆ ผัดให้ทั่วๆค่ะ ฝั่งโน้นไม่ทั่วเลยลูก ทั่วๆกระทะ เอามาให้ทั่วๆ มาช่วยนิดนึง โอเค เราต้องเอามาให้หมด รู้ไหมคะ
เอพอ
บางทีมันอยู่ใน นี้
อีกนิดนึง
นิดนึง หอมไหมคะ โอ้โห หอมมาก เชฟถือไว้เลยค่ะ
ครับ
ไปเชฟจะใส่อะไรคะ
ต่อไปเชฟจะใส่
ผักใช่ไหมคะ
ผักครับ
เพราะว่าผักมันมีแครอทมันสุกยาก
ใช่
แครอทมะเขือเทศใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
เอาใส่เข้าไป หยิบใส่เข้าไป
เฮ้ย
หยิบใส่เข้าไป เอามือหยิบเลย
นี่ร้อนร้อน
ไม่ร้อน เรายังไม่ได้ใส่เลยลูก โอเค ผัดแป๊บนึงให้ผักเขา
คั่วคั่ว
เริ่ม นิ่มๆ น้องตอกไข่ใส่ชามเลยค่ะ
อืม
เราใช้ไข่2ฟองเลยเนาะ
ใช่
ตอกใส่ชามนี้ก็ได้ค่ะ มาช่วยผัดนะ รอเชฟตอกไข่แป๊บนึง
เปลือกติด
วางไว้ที่พื้นสิคะลูก น้องวางไว้กับโต๊ะสิลูก เจ้านายวางชามไว้กับโต๊ะครับ ก็เอาชามใหม่ก็ได้
ได้ละ
ตอกให้กว้างนิดนึงค่ะลูก ไข่แดงออกมาหรือยัง โอเค
ขอ
อีกฟองไหมคะ ผ้าเช็ดมือใช่ไหม
นี่ มีเปลือกติดลงไปอ่ะ
ผ้าเช็ดมือใช่ไหม เอามีเปลือกแล้วลูก เอาช้อนตักออกมา
โอเค
อีกฟองนึง
เข้าใน
อีกฟองนึงค่ะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องตอกให้มันกว้างกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
ตอกที่โต๊ะก็ได้ พอแล้วค่ะ ได้แล้วโอ้สวยเลยอันนี้ เยี่ยม เอาช้อนตีก็ได้ลูกเราไม่ต้องให้เขาเข้ากันมากเพราะเดี๋ยวเราจะมาผัดในนี้อยู่ดีค่ะ
ใช่
พอไหมคะ
พอ
พอแล้วใส่ลงไปเลย
โอ้ เสียงคือแบบ
คนให้เข้ากัน
โอ้เสียง
<laughs> เสียงเป็นไงคะ
คือแบบจิกซี่
<laughs> ผัดจนกว่าไข่จะเริ่มสุกนิดๆเนาะ
ใช่
ต่อไปสุดท้ายใส่อะไรคะ
ใส่ข้าวครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำตาลตามไป
เดี๋ยวเราใส่ข้าวก่อนเราค่อยใส่น้ำตาลกับปรุงรสซอสปรุงรส ไว้เราใช้เป็นซอสอันนี้อันเดียวพอ พอไหมถ้าต้องการให้ข้าวเขาเคลือบไข่ก็พอแล้ว ไม่ต้องให้ไข่สุกมากใส่ข้าวเลยค่ะเชฟ
ครับผม
มาช่วย ผัดได้เลย
แป๊บนึงบีบีเข้าอ่ะ
บี้ข้าวก่อน เราปรุงรสไปก่อนเลยไหมเราจะได้บี้ทีเดียวดีไหมคะ
ไม่เป็นไร แค่นี้ก่อน
บี้ข้าวบี้ข้าว
พูดกระเด็น
กระเด็นอ่ะลูก
ไส้กรอกมันทำมาจากอะไรอ่ะ
ไส้กรอกทำมาจากอะไรไส้กรอกอะไรล่ะไส้กรอกหมูก็ทำจากหมู
อ๋อ
ปรุงรสกันเถอะ น้องนายปรุงรสเลยค่ะมาช่วยผัดข้างล่างขึ้นมานะ
พอยัง
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องเวลากินเรารู้สึกว่ามัน
มีมด
น้ำตาล
เลย
มีมดเหรอลูก
หามันเข้าไปแล้ว
มาดูซิ ไหนไปแล้วเหรอออกมานะ ไม่มีละมาหยิบออกมาแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย โอ้ข้าวผัดน่ากินมากเลยน้องนาย
แป๊บนึงนะ
มีไหมมีอีกไหมดูสิ
เดี๋ยว มบรจุด ไม่เป็นไร
อืม โอเค ผัดอีกนิดนึงหอมหอม
หิวเลยอ่ะ
หอมหิวเลยใช่ไหม
โอเค พอ
แต่มามาช่วยนิดนึงค่ะข้าวมันยังไม่ทั่วเลยลูกเราต้องให้มันทั่วๆนะคะตรงไหนสีขาวเราก็ผัด
โอเคครับ
ให้เขาทั่วเลยโหน่ากินมาก
อืม
โอเคมาปิดเตาก่อน โอเคน้องจะตักใส่ชามโป๊ะกลมๆไหมหรือว่าจะใส่ธรรมดา
โบ๊ะกลมๆครับ
โป๊ะกลมๆอ่ะ ถือ น้องถือให้ก็ได้อ่ะ โอเค อร่อยด้วยสวยด้วยใช่ไหม
ใช่ โอ้มันไม่น่าพอแน่เลย
พอค่ะ เพราะว่ามาม่าตักข้าวมาถ้วยนึงแล้วก็ยังมี
แต่ว่า
เครื่องอย่างอื่นอีก ขั้นตอนนี้จะร้อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องได้นะ พอละมาม่าช่วยนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาออกมาแน่นสวยใช่ไหม
ใช่
เราก็กดนิดนึง
อืม
เขี่ยให้เขาทั่วๆแบบนี้ แล้วก็โปะลงจานเลย
ร้อน
ร้อนเหรอร้อนมาม่าโปะให้นะ นี่แน่ สวยงามน่ากินมากๆเลย กินให้เพื่อนๆดูสิว่าอร่อยขนาดไหน
ASMR
เดี๋ยวมาไปเอาซุปมาให้ด้วยดีกว่ามาม่ามีซุปอยู่ถ้วยหนึ่ง แล้วกำลังทำซุปไก่
โอเค อร่อยครับ อืม อืม อร่อยครับ อืม รสชาติหวานๆเค็มๆครับ อืม อืม ร้อนไม่ได้เปิดแอร์ครับ
ร้อนใช่ไหม นี่มามีซุปแสนอร่อยมาให้ มีซุปไก่ ใส่มันฝรั่ง แครอท แล้วก็มะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ ปรุงรสใส่เกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึง อ่ะ ชิมสิ อร่อยไหม
มาเลยครับ ซุปไก่
ซุปไก่ร้อนจี่เลยนะ เพราะว่าเพิ่งออกจาก
ใช่ครับ
เตาเมื่อกี้เลย
จะลองเอามาพักผึ่งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกินนะครับ
ร้อนใช่ไหม
กระเด็นใส่มือ หวานเค็ม
ร้อน เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ เพื่อนๆสนใจก็ ทางงานลองทำกันดูเนาะง่ายมากเลยข้าวผัด
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินข้าวผัดอเมริกันกันเนาะ
ใช่ กินไก่ให้ดูนะครับ
ไก่ ร้อนมาก
เอาไปหนึ่งโป้งเอาไปสองนิ้วโป้ง
<laughs>
แล้วอีกนิ้วโป้งเอาไปเลย
<laughs> ทำยังไงนะเวลาร้อนทำไงนะ <laughs> มันฝรั่ง ซุปมันฝรั่ง ร้อนมากๆ ปากพองแล้วมั้ง อาลาเพื่อนๆดีฝัดกินข้าวละ
บ๊ายบาย
ถ้าใครชอบก็ลองหัดทำกันดูเนาะ ทำเลยง่ายๆเลย
ใช่
แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์และ Subscribe และกดกระดิ่ง แล้ววันนี้ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย